สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องพาชมรองเท้าระดับ top tier ของแบรนด์ Saucony นะครับตามอ่านตามนี้เลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าอันนี้คือแบรนด์อะไรนะครับ ก็คือในประเทศไทยเนี่ยมักจะเรียกว่า Saucony นั่นเองนะครับผมซึ่งการอ่านจริงๆแล้วเนี่ยของแบรนด์เขาอ่านว่า Saucony ตามนี้เลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องนะครับผม Saucony Endorphin Elite 2 คู่นี้กันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาวางจำหน่ายในต้นปี 2025 ครับสำหรับ Saucony Endorphin Elite 2 คู่นี้นะครับ ก็ได้มีการเผยโฉมแล้วก็เปิดตัวพร้อมวางจำหน่ายแบบจำนวนจำกัดในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นช่วงโอลิมปิกเกมที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็จะวางจำหน่ายทั่วไปในต้นปี 2025 นี้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีแผนที่จะวางจำหน่ายรองเท้าวิ่งระดับ top tier คู่นี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็มาพร้อมกับตัวกล่องนะครับ แบบใหม่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูตัวกล่องกันก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกตาเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยมาพร้อมกับคำว่า Saucony นะครับ อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปก็คือ เป็นการอ่านชื่อแบรนด์ของ Saucony นะครับ ผมขอเรียกว่า Saucony แล้วกันนะ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ คนคุ้นเคยกับคำว่า Saucony มากกว่านะครับ แต่อย่างที่บอกไปก็คือการอ่านชื่อแบรนด์จริง ๆ ก็คือ Saucony นั่นเองนะครับผมตัวกล่องดูแบบว่ามีความรีไซเคิลนะครับ แล้วก็มีกล่องที่แบบแปลกตานะครับ แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเรียกชื่อแบรนด์ได้อย่างถูกต้องนะครับ เมื่อเปิดมานะครับก็จะเป็นเหมือน reverse กับสีกันนะครับ ก็มีความเป็น Saucony อยู่นะครับผมด้านในกล่องเนี่ยมาไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ก็คือมีการคั่นตัวรองเท้านะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับคำว่านี่กลับด้านก่อนนะครับ The Original Running Brand นะครับ ซึ่งแบรนด์ของ Saucony เองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับ Saucony เป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งรองเท้าออกกำลังกายของอเมริกานะครับผมในตอนนี้น่าจะผ่านมาถึง 126 หรือ 127 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนเนี่ยผมได้ไปร่วมงานครบรอบ 125 ปีกับทาง Saucony Thailand กันมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เกิน 125 ปีแน่ ๆ แล้วนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่กับนักวิ่งมาอย่างยาวนานมาก ๆ นะครับ แล้วก็เมื่อ 2 ปีก่อนได้นะครับ Saucony เขาได้เปิดตัวรองเท้าวิ่งระดับ top tier นะครับ Saucony Endorphin Elite นะครับที่อยู่เหนือไปกว่า Endorphin Pro นะครับรองเท้าสายแข่งขันนะครับโดยถูกวางเป็น Premium Racing นะครับก็คือตัวโฟมเนี่ยก็จะเป็นโฟมใหม่เหนือกว่า Endorphin Pro นะครับแล้วก็มีความ cushion มีความหนานุ่ม มีความโค้ง rocker อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ด้วยหน้าตาที่แบบนี้นะครับกับมีน้ำหนักที่เบานะครับผมเอาละเกิดมาก็นานแล้วนะ เรามาดูตัว Saucony Endorphin Elite 2 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Saucony Endorphin Elite 2 นะครับ ด้วยดีไซน์ความหนาโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนแบบ silhouette นะครับยังดูไม่ต่างจากรุ่นแรกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูทีละส่วนเนี่ย คือเป็นการปรับเปลี่ยนแบบใหม่หมดจดเลยนะครับผมมาเริ่มที่ upper กันก่อนครับสำหรับ upper ในรุ่นแรกนะครับจะเป็นผ้าตะข่ายแล้วก็มีการใช้แถบเนี่ยมาช่วยล็อกนะครับตรงส้นเท้าตรงกลางเท้านะครับร้อนไปถึงตรงช่วงใต้เท้าเนี่ยในรุ่นที่ 2 นี้นะครับมีการปรับโครงสร้างใหม่นะครับก็คือใช้ผ้าตะข่ายที่มีความโปร่งเป็นอย่างมากนะครับนี่เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าโปร่งแบบโปร่งจริงๆนะครับมาร่วมกันกับผ้าถักนะครับก็คือตรงช่วงหลังเท้าที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับดีไซน์ลักษณะนี้นะครับจะนึกถึง Endorphin Pro 4 นะครับก็คือเป็นผ้าตะข่ายกับผ้าถักนะครับที่มีความยืดหยุ่นตรงช่วงหลังเท้านะครับทำให้ตรงช่วงหลังเท้าเนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกรูปเท้านะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นมีความกระชับเท้าอยู่นะครับตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เดิมนะครับก็คือเป็นโลโก้แม่น้ำนะครับของ Saucony แล้วก็ชื่อแบรนด์อยู่ด้านในนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะครับก็สามารถเลือกใช้งานตรงนี้ได้นะครับผมตัวรูร้อยเชือกนะครับก็มีการเย็บเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้มี runner loop มาให้เรียบร้อยนะครับผม upper เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับมีความโปร่งมีความบางน้ำหนักเบาแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงส้นนะครับมีการใช้เหมือนผ้า ลื่นๆนุ่มๆครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น neoprene นะครับแล้วก็มีการบุฟองน้ำด้านในนะครับตรงส้นตรงนี้นะครับมีความหนาเล็กน้อยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดการเสียดสีตรงเอ็นร้อยหวายนะครับก็ขอบตรงนี้ก็จะมีความนุ่มนะครับตรงส้นตรงนี้จะไม่มี heel counter ใดๆอยู่นะครับมีความแบบบางเบาเป็นอย่างมากนะครับผมสามารถกดอย่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งในรุ่นแรกเนี่ยจะมีเหมือนสายคาดตรงนี้อยู่แต่ว่ารุ่นนี้นะครับกดอย่างนี้ได้เลยสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ upper เนี่ยน่าสนใจนะครับมีความโปร่งมีความเบาบางนะครับแล้วก็ตรงส้นเนี่ยมี ความเบา มีความบางเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้นะครับ ก็น่าสนใจว่าจะล็อกกระชับเท้าได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าได้มีโอกาสได้ลองนะครับ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางใน Endorphin Elite รุ่นแรกเนี่ยเขาใช้เป็น Power Run HG นะครับ ซึ่งเป็น High Grade นะครับ อยู่เหนือ Power Run PB นะครับ ในปี 2024 นี้นะครับ ใน Endorphin Pro 4 เองก็ได้มีการนำโฟมของ Power Run HG มาใช้ด้านบนนะครับ เหนือ Power Run PB นะครับ ในรุ่น Endorphin Pro 4 นะครับ แต่ว่า Endorphin Elite 2 เนี่ยเขาใช้โฟมใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นโฟมที่ปรับจูนมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Incredirun นะครับ เป็นโฟมที่ให้ความรู้สึกแตกต่างจากโฟมของ Saucony ที่ผ่านๆมานะครับ ไม่เหมือนโฟมไหนเลยนะครับ มีความนุ่มแบบนุ่มเด้งสู้มือเป็นอย่างมากนะครับ กดก็นุ่มนะครับ แล้วก็มีความแบบเด้งคืนตัวไวนะครับผมอยากให้ทุกคนได้แบบว่าลองสัมผัสจริงๆครับ มีความแตกต่าง มีความนุ่มยืดหยุ่นเป็นอย่างมากนะครับ นี่เรากดแบบ ให้เห็นชัดๆเลยว่ามีความนุ่มยืดหยุ่นจริง ๆ นะครับ ผมดีไซน์นะครับเป็น 2 ชั้นนะครับผมแล้วก็เว้าด้านนอกมีแผ่นคาร์บอนแบบเต็มความยาวเท้านะครับ เราสามารถสัมผัสแผ่นคาร์บอนตรงนี้ได้หน่อยหนึ่งนะครับผมนี่ ก็มาคั่นตรงกลางนะครับ ได้ในเรื่องของความนุ่มนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ Incredirun ถือว่าปรับจูนโฟมได้แบบน่าสนใจมากๆนะครับ มีความนุ่มมีความยืดหยุ่นคืนตัวไวนะครับ แผ่นรองด้านในนะครับ ผมก็เป็นโฟม Power Run PB นะครับ ก็คือโฟม Power Run PB เนี่ยเขาก็มีความนุ่มมีแรงส่งคืนที่ดี การตอบสนองที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการผสมผสานรูปแบบโฟมแบบนี้นะครับผมตัวโครงสร้างนะครับ หน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างโค้งนะครับ แต่ว่าองศาอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือมีความเรียบตรงช่วงหน้าเท้าอยู่นะครับ ซึ่งเรามองจากด้านในเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีความเรียบเป็นอย่างมากนะครับ ตรงนี้นะครับ การลงเท้าอะไรต่างๆ ก็น่าจะทำได้แบบเต็มเท้ามั่นใจมั่นคงนะครับผมแล้วก็ตัวโฟมเนี่ยจะมีการคว้านตรงนี้ออกไปนะครับ พื้นชั้นนอกเนี่ยเป็น power track นะครับ ชื่อใหม่ชื่อว่า power track มีเป็นส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีส้มด้านนอกตรงด้านข้างเท้าด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะการลงเท้าอะไรต่างๆ ตรงส้นนะครับมีนิดหน่อยนะครับ พื้นชั้นนอกเนี่ยค่อนข้างบางเลยนะครับ ก็น่าจะเน้นในเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับผมตามสเปคของ Saucony นะครับเขาบอกว่า Endorphin Elite 2 คู่นี้เนี่ยในไซส์ 9 US ผู้ชายนะครับมีน้ำหนักแค่ 199 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นน้ำหนักเบาที่สวนทางกับหน้าตาหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูน่าสนใจนะครับผมรุ่นนี้นะครับมี drop อยู่ที่ 8 มิลลิเมตรหน้าเท้าสูง 31.5 นะครับ แล้วก็ส้นเท้าสูง 39.5 ถูกต้องตามกฎของ World Athletics นะครับของสมาคมกีฬา ก็สามารถสวมใส่แข่งเพื่อขึ้นโพเดียมรับรางวัลได้อย่างถูกต้องตามกฎนะครับ แล้วก็สีนี้ถือว่าเป็นสีที่สวยงามเหมือนกันนะ ดีไซน์อาจจะไม่ได้แตกต่าง แต่ว่าตัวหน้าผ้าวัสดุอะไรเนี่ย เปลี่ยนไปแบบใหม่หมดนะครับ แล้วก็มีการใช้สีที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ Saucony Endorphin Elite 2 คู่นี้นะครับ ตามเมืองนอกเนี่ยเขาบอกว่าราคายังเท่าเดิมกับรุ่นแรกนะครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยรุ่นแรกอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ รุ่นนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะหนีจากราคาเดิมเท่าไหร่นักนะครับ ถ้ามีการปรับเพิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าเงินอะไรต่างๆนะครับผมก็อาจจะต้องรอดูทาง Saucony ประเทศไทยนะครับในช่วงปีหน้านะครับว่าเขาจะประกาศวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าคู่นี้น่าสนใจมากๆครับกับ Saucony Endorphin Elite 2 ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับ Saucony Endorphin Elite 2 มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับ มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ